ดูทรงชัดมากทุกคน happy ทุกอย่าง ประทับใจมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ด้าก็มาแก้จมูกนะคะทุกคน จมูกทรงเดิมของด้ามันเป็นซิลิโคนอันแบบ เขาบอกว่ามันคือเทคนิค close ก็คือซิลิโคนอันเดียวแล้วมันไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้มากขนาดนั้น รอบนี้ก็จะมาปรึกษาคุณหมอ ก็เดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอกันนะคะว่าจะได้ทรงแบบไหน จะได้ใช้เทคนิคอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปปรึกษากับคุณหมอนะคะ เราก็จะมานี่สแกนใบหน้ากับ Romeo 3D Scan นะคะ ประเมินใบหน้าของเราได้ 180 องศาเลย ก่อนที่เราจะศัลยกรรม เราก็จะได้เห็นใบหน้าของเราก่อน วันนี้ด้าก็มาแก้จมูกนะคะ ที่ Vincent Clinic ค่ะ ปัญหาของจมูกด้าก็คือมันดูตรงแล้วก็เป็นแท่งไปค่ะ ดูรู้สึกว่าแข็งมาให้คุณหมอที่ Vincent Clinic เนรมิตจมูกใหม่ให้ค่ะ ไปดูกันเลยว่าจะออกมาเป็นไง นี่ก็ครบรอบ 14 วันของการทำจมูกของด้าแล้วนะคะ ดูทรงชัดมากทุกคน สวยมากตามแบบที่ต้องการเลยค่ะ และเป็นที่ประทับใจของด้ามากๆเลยค่ะ ตอนนี้จมูกของด้าก็ครบ 2-3 เดือนได้แล้วนะคะ นี่ ความรู้สึกก็คือ happy ทุกอย่างประทับใจมากเพราะว่า request ไปได้ทั้งหมดเลยแบบทั้งกระป๋อที่แบบ request ไปตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ก็คือ happy มาก ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะคะ vlog ทำจมูกของด้าก็ขอบคุณที่ติดตาม บ๊ายบาย